Nemo Shop บริการ map All Star มีทั้งกด game pass ID ไก่เพชรสุดเทพ และยังมีบริการฟาร์ม AFK อีกด้วยนะ และยังมีบริการ map อื่นๆเนี่ยอีกมากมายเลยนะครับ สามารถดูได้ที่ Nemo Shop เลยนะครับผม ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ มาอยู่กับผม Diw tv นะครับผมทุกคน และตอนนี้เราก็อยู่กันใน map All Star Tower Defense X กันอีกแล้วนะครับผมทุกคนและเดี๋ยววันนี้เนี่ยนะครับทุกคนผมนะครับผมก็จะมานะครับผมสรุปอัปเดตนะครับทุกคนทั้งหมดนะครับทุกคนใน All Star นะครับคือมันอัปเดตแบบเมื่อคืนก็เอาเวลานั้นกูก็คงหลับไปแล้วแหละนะครับ ก็เลยเพิ่งมาได้อัดคลิปนั่นเองนะครับเดี๋ยวก็แจกโค้ดใหม่ด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวจะเป็นโค้ดอะไรได้ของอะไรบ้างเดี๋ยวเราก็มาดูไปพร้อมกันเลยดีกว่านะฮะก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับทุกคนก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับใครที่กดแล้วเนี่ยทุกคนขอบคุณมากเลยทุกคนเดี๋ยวเราก็ไปรับชมคลิปพร้อมกันเลยดีกว่านะครับโอเคครับไปเลย let's go อุ้ยแต่เมื่อกี้เหมือนอัปเดตเล็กๆน้อยๆป่ะโดดลงมาปุ๊บขาหัก ขาหัก <laughs> เอ้ยมึงเอาเข้ามาทำไมเนี่ยอันนี้นะครับอาจจะเพื่อแบบความสวยงามหรือเปล่านี่ครับลงมาขาหักนะเจ็บขาด้วยนะ <laughs> ปวดเข่าแล้วสงสัยโอเคมาเดี๋ยวเริ่มจากโค้ดกันเลยดีกว่านะครับทุกคนนะโค้ดก็มีทั้งหมด3โค้ดนั่นเองโอเคมาทุกคนโค้ดแรกนะก็เป็น UPD 2 นั่นเองครับโอเคกด redeem ไปนะครับปึ๊บนะทุกคนก็ได้400 gem นะครับแล้วก็ได้ reroll มา30นะครับ เอาเรื่องนะ แบบอยู่ดีๆก็ได้ reroll มาตั้ง30อันนะครับแบบอย่างเอานะครับเดี๋ยวค่อยเอาไปไว้ reroll นี่ฮะอันนี้ก็เป็นโค้ดแรกโค้ดต่อไปเลยนะคนดู โค้ดต่อไปนะครับก็ เป็น next light go นะครับ 500k นะครับ redeem ไปนะครับก็ได้ gem อีก400นะครับ reroll 20นะครับผมแล้วก็อันนี้ stat นะครับ10แล้วก็นี่กล่องด้วยแล้วก็ได้นี่ด้วยนะคะโลกาฟุตนะครับโอเคอันต่อไปเลยนะครับทุกคนก็คือ thank you อะไรเนี่ย thank you for like เหรอ for like for like นะครับโอเคกดไปปึ๊บโอเคนะครับเป็นโค้ดนี้นะเมื่อกี้มันผมเขียนผิดนะฮะ ก็เป็นอันนี้นะครับก็ thank for like นั่นแหละนะทุกคนก็ลองกดใช้ดูนี่ผมก็ได้มาอีกนะครับ เมื่อกี้เหมือนโค้ดผิดไปตัวหนึ่งนะครับผิดไปตัวหนึ่งผมแก้ให้แล้วนะครับไปทุกคนก็เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าอัปเดตนะครับผมก็มีอะไรเข้ามาบ้างนะฮะโอเคทุกคนก็จะมี raid ใหม่นะครับเข้ามาให้เล่นนั่นเองทุกคนแล้วก็เล่นสูงสุดได้ทั้งหมด6คนเลยนะครับผมแล้วก็ถ้าตัวละครในด่านนั้นเนี่ยจะเปลี่ยนทุกๆ4ชั่วโมงนะครับแล้วก็มีโอกาสนะครับที่จะ drop ของเดี๋ยวผมพาไปดูก่อนละกันหายเจ้ามังกรก่อนนี่ครับตรง try เอ้ย tria ดิใช่ป่ะ try มันอ่านว่าอะไรอู้ผมก็ไม่รู้นะฮะโอเค ไปปุ๊บนี่ครับนี่ตรงนี้เลยนะขวามืออันนี้นะครับกด enter เข้าไปนี่นะครับก็ถ้าระดับยากนี่ก็จะได้ประมาณนี้อุ้ยมีโอกาสได้ข้อได้ 10% นะแต่ถ้าระดับแบบว่าไม่ยากก็ได้ 1% แต่เห็นเขาบอกกันนะครับทุกคนว่าแม่งยากมากเลยนะ ผมก็ยังไม่เคยลงเล่นนะครับไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะแต่ดูทรงแล้วก็น่าจะยากนะครับมีแต่คนบอกโอ้โหอัปเดตนี้คืออัพมาแบบว่ามึงกะแม่ผู้เล่นใหม่เกิด <laughs> กะไม่ผู้เล่นใหม่เกิดเลยนะครับทุกคนสำหรับอัปเดตนี้โอเคทุกคนก็ต่อไปนะครับผมก็มี Summer Shop เข้ามานะครับทุกคน Summer Shop เดี๋ยวผมหาก่อนนะตัวมันอยู่ไหน Summer Shop นี่นะครับไอ้ Summer Shop ตรงนี้ก็คือว่าไอ้ของที่เราหานะครับผมจากไอ raid เมื่อกี้นะก็จะมีพวกแบบว่า ได้เงินนะครับทุกคนมาเป็น currency นะครับแล้วก็ได้ EXP นะครับแล้วก็มีโอกาส drop Crocodile พวกนี้แล้วก็นี่ครับร้านค้านะครับเป็น Summer Shop นี่นะครับไปดู Summer Shop นี่ก็มีของประมาณนี้นะครับให้ทุกคนเนี่ยซื้อได้เลยนะหูสามารถใช้ gem ซื้อได้ด้วยนะนี่สำหรับ coin นี้นะฮะ นี่นะครับเป็น Summer Shop นะที่ทุกคนสามารถซื้อได้นะครับผมนะต่อไปก็เป็นระบบ Firework System นะครับทุกคนหรือระบบพลุนะถ้าใครเคยเล่นใน map เก่านะครับระบบนี้ทุกคนก็จะคุ้นเคยดีอยู่แล้วนะครับให้เล่นด่านนะผมทุกคน stage หรือ raid นะครับมีโอกาสที่ทุกคนจะได้พลุนะครับผมเป็น limited นะครับทุกคนเหมือน Void Back นะครับแล้วก็มีโอกาสได้ตัวใหม่นะทุกคนเช่นแบบว่า Shark Ninja นะครับผม Mercury Guardian นะครับทุกคนหรือว่า ไซเลนครับ Swordman นี่นะครับผมมีจำกัดทั้งหมดแค่ 20,000 ตัวนะคนดู ใครได้พูมาแล้วก็ไปลองสุ่มนะมีจำกัดแค่ 20,000 ตัวนะครับใครแบบว่าเป็นสายสะสมก็เอามาเก็บสะสมไม่ได้นะฮะแล้วก็มีอีเวนต์ใหม่นะเป็นอีเวนต์โจรสลัดเวียทหารเรือนะครับทุกคนอีเวนต์ใหม่นี่ก็น่าสนใจนะฮะก็อยู่ในนี้เหมือนกันนะครับทุกคนก็เป็น Summer Event นะครับนี่ทุกคนนี่จะเป็นแบบว่าฝ่ายทหารเรือหรือว่าฝ่ายนี้นะครับ อันนี้ก็น่าสนใจนี่ก็ใครที่กด play นะมันก็จะ warp มานี่นี่ครับ นี่นะครับ เฮ้ยเดี๋ยวผมไปดูใหม่ก่อนโอ้โหผมเป็นฝ่ายไหนวะ ลืมดูฝ่ายเลยนะฮะ Summer Event เราดูยังไงว่าเราฝ่ายไหนวะ มันไม่ขึ้นบอกอะคนดู หรือว่าเราต้องเล่นก่อนนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับผมยังไม่ได้เล่นเลยนะฮะ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมยังไม่ได้เล่น อุ้ยแต่ว่าแบบ เกือบเท่ากันเลยนะ ทีม Pirate กับทีม Marine เนี่ยพอๆกันเลยนะครับแล้วก็มีด่าน story ใหม่นะครับทุกคนstory ใหม่ไหนไปดูซิ story ใหม่มาดู story มันอยู่ไหนมึง story นะครับมาดูเปิบนะครับโห นี่เป็น City of York นะครับนี่ระดับ hard ก็จะได้นี้เป็น 100% นะครับแล้วก็ถ้าระดับธรรมดาก็ได้เป็นประมาณนี้ ได้นะได้อยู่นะครับมีอะไรให้ทำกันอีกแล้วนะฮะอันนี้ เอ้ยเอากูเดินเขาออกอะไรเนี่ยโอ้ยน้องเอ้ยนี่ครับ แล้วต่อไปก็มีตัวลับนะครับทุกคนหรือเจ้าอันบรัดหรืออันบรอนนะครับใช่ไหมนะครับก็เป็นทางเจ้าตัวนะครับสไปเดอร์บอสนั่นเองนะครับแต่นี้ก็ต้องมาลุ้นกันทุกคน ก็ต้องไปสุ่มอะเหมือน feel ตัวไอ้นั่นปะวะไอ้หกตาในเรื่องอะไรนั่นน่ะที่เป็นตัวลับนะก็ต้องไปสุ่มเอานะครับก็โอกาสได้ก็น่าจะยากพอๆกันแหละผมว่านะฮะแล้วก็นะครับทุกคนมีเจ้าคิรัวเข้ามานะครับทุกคนทั้ง4ดาวแล้วก็5ดาวเลยนะครับแล้วคิรัวเนี่ยกับกรนะครับทุกคนสามารถรวมร่างกันได้เหมือนไอ้เจ้าโงกุลนะทุกคนกับเบจิต้าใช่ไหมหรือแบบว่าโซโลกับลูฟี่นะครับทุกคนสามารถแบบรวมกันได้ประมาณนั้นเหมือนแบบ feel ประมาณแบบ ฟิวชั่นอะไรอย่างงี้ <laughs> โอเคแล้วก็เจ้าแอสตาเนี่ยสามารถ EVO ได้แล้วนะครับกูดูก่อนแอสตามึง EVO ได้ไม่ใช่ผมขายทิ้งไปแล้วหรอรู้สึกว่าไม่มีประโยชน์ก็เลยขายมันทิ้งไปนะครับ เนี่ยพอถึงเวลาจะดูกับขายเว้ยเวลาจะใช้งานอะไรโอ้ผมนี่ก็มึนเนาะ แต่แอตตาเนี่ยสามารถ EVO ได้แล้วนะครับทุกคนแล้วก็ S เนี่ยทุกคนก็ได้รับการ buff มาด้วยนะครับทุกคนนะแล้วก็ปรับพวก matchmaking นะครับให้คนเนี่ยสามารถเล่นได้เยอะขึ้นนะครับทุกคนแล้วก็ปรับ UI ให้มันแบบเคลียร์ยิ่งขึ้นนะครับหรือแบบ clean ยิ่งขึ้นประมาณนี้นะครับทุกคนก็ต่อมานะฮะเราจะได้นะทุกคน EXP นะครับ IV หรือ EXP 4 นะครับทุกคนในภารกิจรายวันด้วยนะตอนนี้นะเดี๋ยวดูก่อนภารกิจรายวันนะครับอันนี้ป้า Diary อันนี้ใช่รายวันไหมวะ นี่นะครับนี่นะครับ quest นี้นะฮะ นี่เป็น quest นี้เลยนะครับภารกิจรายวันถ้าเราทำครบก็ จะได้นะครับสวยสิอย่างเงี้ยสวยนี่ครับอันนี้ก็ประมาณนี้quest ก็ได้อยู่นะแล้วก็มีการปรับ voice back นะครับจาก 99 เป็น 199 เลยนะคนดูนะแล้วก็พวกของทั่วไปต่างๆนะครับแล้วก็พวกเกี่ยวกับดันพวก shop dungeon อะไรพวกนี้นะเดี๋ยวผมพาไปดูพวก shop dungeon ก่อนนี่ครับ ดูสายว่า <coughs> น่าจะอยู่นี่หรือเปล่านะครับ ผมจำไม่ได้ว่า shop dungeon อยู่ไหนนะฮะ หุยโอ้ยนี่ไงทุกคนนะครับเจ้าแอตตาสามารถมา evo แอตตาได้ตรงนี้นี่นะครับผมอยู่ในนี้แหละแล้วกูหา shop dungeon ไม่เจอโอเคช่างมันแล้วกันนะ อาจ <laughs> จะเดินผิดฝั่งโอเคไม่เป็นไรอัปเดตก็มีประมาณนี้นะครับทุกคนแล้วก็โค้ดนะครับก็โอ้โหแจก reroll เยอะอยู่นะผมดูก่อนตอนแรก reroll ผมก็หมดนะครับ reroll ผม ได้มาทั้งหมด75อุ้ยก็ได้เยอะนะเกือบ100อ่ะได้เกือบ100นะครับทุกคนก็อย่าลืมไปใส่โค้ดกันด้วยสำหรับคนที่ยังไม่ได้ใส่นะครับทุกคนโอเคก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะทุกคนถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe ผมด้วยนะครับทุกคนแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม